สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ วันนี้ก็อยู่บ้านครับทำอะไรป่ะ ดูฟุตบอล ระหว่างทีมไทยกับบาร์เซโลนานะครับ ดูครับดู ดูไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมง ไทยยังอยู่ที่ศูนย์แต่บาร์เซโลนาไปห้าแล้วครับ ดูกับคุณยาย คุณยายนี่นั่งติดขอบจอทีวีเลยครับ ดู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  กูมองไม่เห็นใช่ไหม เอ๊ะ เป็นไงเป็นไงรู้สึกรู้สึกยังไงบ้างครับกับกับเอ่อตอนนี้ที่บาร์เซโลนานี่นำประเทศไทยไปห้าต่อศูนย์แล้วครับคุณยาย ยายตอบหน่อยสิรู้สึกไงบ้างครับ
ไม่รู้สึกยังไงกูดูเฉยๆ
อ้าว <laughs> ก็ต้องบอกว่า ดูแล้วเกิดอาการหงุดหงิดอ่ะคือแบบเฮ้ย อะไรวะครึ่งชั่วโมงปาไปห้าแล้วอ่ะ ยังไงก็เอาใจช่วยประเทศไทยต่อไปครับถือว่าเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ที่ประเทศไทยได้เตะกับ ระดับทีมชาติขนาดนี้นะฮะก็ไทยสู้สู้สู้ต่อไปจุ๊บจุ๊บ